อันนี้เป็นมูซันคิงนะครับ ใบจะเล็กนิดนึง เราก็จะใส่แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ในการบำรุง ครับ8กำมือต้นอันนี้1ปีนะครับ ยังไม่เต็มปี11เดือนปลูกจากไม้เข่งนะครับผมสวัสดีครับผมณัฐพลสวนพลอยสุวรรณนะครับวันนี้เราก็จะมาใส่อะมิโนฮิวมิกฟูวิกนะครับเพื่อ บำรุงดิน บำรุงต้นปรับสภาพดินนะครับเพราะว่าอันนี้ก็ไม่ได้ใส่มาประมาณ น่าจะ 4-5 เดือนแล้วครับวิธีการใส่นะครับ1ต้นใส่8กำมือเว้ยหว่านเลยหว่านให้ทั่วทรงพุ่มเลยครับไม่ต้องชิดโคนดีครับห่างนิดหน่อย เนี่ยหว่านแบบนี้ครับ8กำมือนะ ครับแล้วเราก็ใส่ปุ๋ย633นะครับตามได้เลยตอนนี้ใบตันแล้วครับเราอยากจะให้แตกยอดใหม่ อันนี้เป็นมูซันคิงนะครับใบจะเล็กนิดนึง ครับปกติใส่จะต้องตัดหญ้าก่อนนะครับแต่ว่าวันนี้มาทำงานหญ้ายังไม่ได้ตัดใส่ก่อนได้เดี๋ยวพรุ่งนี้ตัดครับ เราก็จะใส่แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับในการบำรุง ครับ8กำมือต้นอันนี้1ปีนะครับ ยังไม่เต็มปี11เดือนปลูกจากไม้เข่งนะครับผม หลังใส่แล้วนะครับก็ควรจะฉีดยานะครับมีใบอ่อนออกมานะครับเพี้ยไฟแมงปัดเกียกัดกินใบนะครับ เพี้ยจักจั่นนะครับนี่เพี้ยจักจั่นจะกินแบบนี้ไม่ ถ้าเพี้ยไฟจะกินอีกแบบนึงนี่เพี้ยไฟกินแบบนี้ ครับ ส่วนอันนี้แมลงกัดกินนะครับหญ้าแล้วก็ตัดเลยครับหรือจะฉีดกลูโฟซิเนตก็ได้ครับ บริเวณทรงพุ่มหรือจะฉีดทั้งแปลงก็ได้เหมือนกัน ครับ ครับหลังจากฉีดหลังจากหว่านหน้าเนี้ยบางทีมันมีความชื้นอยู่น้ำอาจจะไม่ลดทันทีอาจจะรอไปอีกวันหนึ่งก็ได้เผื่ออยากจะรอฝนถ้ามีสภาพฝนฟ้าครึ้มๆมานะครับแต่ถ้าเกิดว่าวันปกตินะครับหว่านไปแล้วก็เปิดน้ำลดไปเลยครับก็จะทำให้ต้นทุเรียนได้รับอาหารได้รับปุ๋ยแล้วก็ ทำการเอาไปสังเคราะห์แสงนะครับดูขึ้นไปรอการสังเคราะห์แสงพืชก็จะเจริญเติบโตดีนะครับผม
อะมิโนฮิวมิกนี่ใส่กับทุเรียนเล็กได้ไหมคะ
ใส่ได้ทุก ทุเรียนเลยครับตั้งแต่เล็กทุเรียนปลูกใหม่ทุเรียน1ปี2ปี3ปีหรือทุเรียนเป็นลูกแล้วก็สามารถใส่ได้ครับอัตราส่วนก็ตามขนาดต้นครับต้นเล็กๆก็2กำมือครับเล็กมากกำเดียวถ้าขนาดนี้ก็5กำถึง8กำครับแต่ถ้าเป็นต้น5ปี8ปี10ปีอันนั้นใส่กันเป็นโล2โล3โลครับผม ครับอัตราการใส่หรือปริมาณการใส่หรือระยะเวลาการใส่ขึ้นอยู่กับขนาดต้นนะครับแต่โดยทั่วไปประมาณ 1-2 เดือนนะครับสามารถใส่ได้ จริงๆก็ใส่ได้ตลอดนะครับ2เดือนที2เดือนทีใส่ไปเลยทั้งปีเพราะว่าเขาก็จะไปช่วยปรับสภาพดินสภาพปุ๋ยสภาพต่างๆหลายๆอย่างให้ balance กันให้ต้นไม้เราโตนะครับผม
ใส่บ่อยได้แค่ไหนคะพี่นัท
เดือนละครั้งก็ใส่ได้ครับอยู่ที่ปริมาณใส่ครับถ้าต้นขนาดนี้ใส่เดือนละครั้งก็จะใส่อยู่ประมาณ5กำมือครับแต่อันนี้ใส่ไป8กำเพราะว่า 2-3 เดือนเราใส่ครั้งหนึ่งครับผม ครับอันนี้ก็แตกยอดดีนะครับดูตามภาพเป็นต้นพันธุ์เสริมรากจากสวนเรานะครับท่านใดสนใจต้นพันธุ์ทุเรียนนะครับไม่ว่าจะเป็นพันธุ์ต่างๆที่ท่านชอบนะครับโทรมาสอบถามเราได้ครับ เบอร์โทรของเราก็ 0917938000 นะครับ 0969626986 แล้วก็ 0863833061 ครับตรงนี้เราก็มาปลูกไว้เมื่อ 11 เดือนที่แล้วนะครับผมเป็นมูซันคิงล้วนๆเลยครับ ระบบการให้น้ำตรงนี้นะครับ2หัวซ้ายขวาเป็นหัว180 องศานะครับงูเห่าแบบพ่นนะครับผม ครับใครอยากมีสวนทุเรียนที่สวยแบบนี้นะครับเตรียมแปลงเตรียมยังไงครับถูกไม่ถูก โทรสอบถามเราได้หรือไลน์มาดีกว่ามันจะตอบได้เพราะบางทีเราตอบไม่ทันนะครับแล้วก็ ทุกสวน โตดีไม่ดีโตช้าโตไวขึ้นอยู่กับสภาพการเตรียมแปลงแล้วก็ดินแล้วก็น้ำเป็นหลักครับผม ถ้าเกิดว่าทุกอย่างดีหมดก็จะได้ แบบนี้แบบนี้เนี่ยไม่ได้ดีหมดนะครับดีประมาณ 70% 80% แล้วกันอย่าว่า100ถ้าทำ100จะสวยกว่านี้ครับแต่บางคนทำเหมือนกันทุกอย่างแต่ดินเราไม่ดีใส่ปุ๋ยอะไรลงไปแล้วพืชก็จะดูดไปใช้ได้ช้ากว่ากันอันนี้ก็ตามสภาพของแต่ละดินนะครับเราอย่าไปคิดว่า ถ้าฉันมาหาผมแล้วจะได้แบบนี้ทั้งหมดก็ ไม่เป๊ะครับผมเพราะว่าอันเนี้ยเป็นดินร่วนปนลูกรัง ครับผมก็จะได้แบบนี้เพราะว่าตัวโครงสร้างดินเขาเหมาะแต่ถ้าเป็นดินทรายกับดินเหนียวจะช้า ครับผม ครับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
สำหรับท่านที่สนใจอะมิโนฮิวมิกนี่ก็คือสั่งกับพี่ณัฐได้เลยใช่ไหมคะ
ได้ครับสั่งผมก็ได้ครับแต่ว่าต้องมีปริมาณหน่อยนะครับถ้า1กระสอบ2กระสอบค่าส่งเขาคิดประมาณ300 บาทต่อกระสอบครับมันจะแพงหน่อย ครับก็จะไม่ได้ไปส่งนะครับแต่ถ้าเป็น หลายๆกระสอบครับ ส่งไปรษณีย์เขาคิดกงหนึ่งก็ 1,700 นะครับแต่ถ้ารถไปส่งอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีนึงครับตามระยะทางครับผม
ค่ะ